กลุ่มจักสานไม้ไผ่หุ้มเซรามิก ด้วยความรักในภูมิปัญญาท้องถิ่น ในการสืบสานการจักสานไม้ไผ่ของป้ามุดซื่อสัตย์ที่เล็งเห็นคุณค่าของงานจักสานไม้ไผ่ ที่มีความวิจิตรงดงาม ด้วยความเพียรในการจับลายเส้นไม้ไผ่ จากลำไผ่ผ่านกระบวนการรีดจากเส้นใหญ่ๆ เหลือเพียงเส้นไผ่เส้นเล็กๆ เท่าเส้นด้ายรูเข็ม สานทอขึ้นเป็นรูปเป็นร่างในลวดลายโบราณ มองเผินๆเหมือนลายผ้าทอมือโบราณ กลุ่มจักสานไม้ไผ่หุ้มเซรามิกบ้านชัยพัฒนาแห่งนี้ เป็นศูนย์การเรียนรู้ของจังหวัดสระแก้ว ในการสืบสานอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น ได้ผลิตภัณฑ์จักสาน แหล่งองค์ความรู้ของสถาบันการศึกษา และหน่วยงานของภาครัฐและเอกชนทั่วประเทศ
ไผ่สีนวลนะจ๊ะ
ไผ่สีนวลค่ะลำสีเขียวเขียว
ค่ะ ค่ะเราเราจะขูดผิวของไผ่เนี้ยออกก่อนนะคะแล้วก็ตัดข้อข้อไม้ไผ่เนี้ยออกแล้วเอาไม้ไผ่ไปต้ม
อืม
แต่ก่อนจะต้มเราผ่าไม้ไผ่ให้ได้สี่ซีกนะคะ พอต้มเสร็จเราก็จะเอาไม้ไผ่เนี้ยไปตากแดดให้ได้สีแดง ที่หนึ่ง รักษาภูมิปัญญาสองเป็นชิ้นงานที่จำหน่ายขายได้ เป็นของฝากของที่ระลึกได้นะจ๊ะก็ฝากฝังไว้กับเรานะคือคือคำสุดท้ายของคุณยายก็ฝากไว้ว่าขอให้อนุรักษ์ภูมิปัญญาและสืบทอดไว้ต่อไปลำบากขนาดไหนก็ต้องอดทน
คุณยายอะไร
คุณยายปานีนะคะ
อ๋อซึ่งเป็นยายของ
ค่ะ
ป้า
ซึ่งคำสุดท้ายของคนที่จะเสียชีวิตก็ทำให้เราฝังจิตฝังใจและปฏิญาณตน ว่าจะสู้หรืออนุรักษ์ภูมิปัญญานี้ไว้ให้กับลูกหลานสืบทอดต่อไป ตอนคือ ถามว่าทำคนเดียวเสร็จไหมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้คืออันนี้ คนเราจิตใจไม่เหมือนกันอันนี้ยกลายได้แต่ไม่สามารถทำตรงนี้ได้ อีกคนนี้ ทำอันนี้ได้แต่ไม่สามารถทำอันนี้ได้คือจะเอาคนนี้ มารวมกัน นะคะว่าใครชำนาญอะไรให้ให้ลงตรงนั้นอันลาย นะคะแล้วก็แต่จริงๆแล้ว ชิ้นงานชิ้นนี้นะคะมีความสำคัญเท่ากันหมดนะคะไม่ว่าทำตอก หรือกี่ตอกนะคะถ้าเราทำตอกไม่ได้เราก็เก็บทำชิ้นงานไม่ได้นะคะก็คือจะต้อง จริงๆแล้ว จุดนี้สำคัญเหมือนกันหมด คนแซมถ้าไม่สวยก็ไม่ได้คนขึ้นสีถ้าไม่ไม่สวยก็ไม่ได้คนขูดตอกถ้าขูดไม่ได้ก็ไม่ได้ คนรีดตอกกลมถ้าไม่กลมก็ไม่ได้ นะคะจะมีชิ้นงานที่สำคัญหมดเหลือแค่นี้เหลือเส้นแค่นี้นะคะ
อืมนี่ถือว่าภูมิปัญญาจริง
ถึง ใช่นะคะเป็นงานที่ ชีวิตชีวิตของเราเราเรา คุ้มแล้วนะคะที่เราได้มาทำงานตรงนี้จริงๆป้าภูมิใจมากคือป้าคิดว่าป้าคุ้มคุ้มแล้วที่ที่เห็นงานชิ้นนี้ เมื่อก่อนนี้ป้าก็ไม่คิดจะทำเหมือนกันนะคะเพราะมันเป็นงานที่ยากมาก ยากจนเรียกชุมชนมาทำเนี่ยเขาบอกโอ้ยมาทำมาทำมาทำบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด คือเขาไม่เห็นตรงนี้แล้วเขาบอกเขาไม่ทำเลยบ๊ายบายเลย เราก็ จิตใจก็ฝังอยู่ว่า ทำยังไงเราจะเอาคนเหล่านี้ในชุมชนเนี่ยมาทำ